เฮ้ยเป็นปลาที่สบายจุงเบยอ่ะนะ เฮ้ยเจ้า เฮ้ยกูอยู่นี่ได้ไงเนี่ย โอ้ยทำปลาส้มกินดีกว่าอะเสียงอะไรนะ เฮ้ยไม่ได้แดกกูหรอกอีตุ๊ดไปละไปแล้วไปแล้วไปละอุจเจไม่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 เอาแกงส้มไม่เอาแกงส้มไม่เอาแกงส้มโอ้ ฮุบ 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 ฮุบฮุบฮุบอุ๊บแสงสว่างข้างหน้าแสงสว่างข้างหน้าอุ๊บไม่ ปล่อยกูไป ปล่อยกูไปทะเลข้างหน้าไม่ไม่ไม่อุ๊บ โอ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวความฝันจะเป็นจริงแล้วอุ๊บ ไอ้เหี้ยภาพวาดไม่ไม่ไม่นะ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 ไม่ อ้ว โอเคนะนี่ก็เป็นการพากย์ครั้งแรกนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไปจ้า